ใครที่ยังไม่เคยไปเกาหลีเนี่ยรู้ไหมว่าคนเกาหลีเนี่ยตอนนี้เขาไม่ใช้ cushion ไม่ใช้รองพื้นแต่งหน้ากันแล้วนะครับเขาใช้เป็น ไพรเมอร์หน้าเงาแบบนี้เอาไว้แต่งหน้าแทน cushion และรองพื้นเลยครับที่สำคัญเนี่ยดูผิวเงาเงาแบบนี้แต่เวลาจับไปปุ๊บเนี่ยจะไม่มีความมันนะครับพี่บีเพิ่งไปเดินแบบที่เกาหลีมานะครับแต่เห็นแต่ช่างแต่งหน้าเนี่ยเอาตัวนี้มาให้ใช้ตลอดไม่เคยลงรองพื้นลง cushion เลย ช่างแต่งหน้าของคนเกาหลีที่เป็น professional หลายคนเนี่ยมีตัวนี้ติดกระเป๋าไว้ตลอดเลย คือตัวนี้เป็น ไพรเมอร์หน้าเงานะครับคือแทบจะไม่ต้องลงรองพื้นไม่ต้องลง cushion เลยทุกคนดูนี่นะพี่บีลองทาครึ่งหน้าให้ดูแล้วนะครับเห็นป่ะผิวมันจะมีแบบมีความมันวาวนิดหนึ่งหนึ่งถึงสองระดับ และผิวดูมีความสุขภาพดีมากขึ้นเหมือนคนที่ได้นอนไปเลยแปดชั่วโมงและได้ดื่มน้ำวันละแปดแก้ว ใครที่ไม่อยากแต่งหน้าแต่ออกบ้านแล้วสวยเนี่ยเอาไพรเมอร์หน้าเงาไปใช้ได้เลยนะครับให้ทาหลังจะลงกันแดดเรียบร้อยเขาจะให้มันเป็นเนื้อ matte แบบนี้นะครับ มีงานผิวมีความเงาวาวมากขึ้น อารมณ์แบบว่าแต่งหน้าเจ้าสาวได้ทุกวันตลอดเวลา ความกันน้ำกันเหงื่อเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ และยิ่งคนผิวมันเนี่ยยิ่งใช้ไพรเมอร์หน้าเงาเนี่ยผิวจะสวยมากตอนมันละลายผิว เดี๋ยวพี่บีให้ดูผิวตอนออกแดดและตอนอยู่ในรถนะครับทุกคนจะรู้สึกว่าผิวมันจะมีความแบบเงาวาวเหมือนลูกคุณหนูมาก ใครที่ยังแต่งหน้าใช้ cushion ใช้รองพื้นอยู่เนี่ยมีอาการหนังหน้าและเป็นสิวได้ง่ายเนี่ยหันมาใช้ไพรเมอร์หน้าเงาเหมือนคนเกาหลีกันได้แล้วนะครับลืมบอกไปที่เกาหลีแทบจะหาซื้อไม่ได้แล้วนะ แต่ใครอยากได้เนี่ยพี่บีปักตะกร้าไว้เรียบร้อยอยู่ใต้คลิปได้เลยครับ